สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงมาในสีสวยๆคุณลูกค้าขานี่ค่ะ โทนสีม่วง สีม่วงสวยหวานอ่อนช้อยนะคะคุณลูกค้าดูสิคะ แต่ว่าดูสิอะไรพิเศษผ้าถุงค่ะคุณลูกค้าขาผ้าถุงสวยๆแบบนี้อยู่ในเอวที่ 36 ค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังหาผ้าถุงสวยๆสักผืนนะคะ ที่จะใส่ออกงานสวยสง่าลายนี้ดูสิคะคุณลูกค้า เป็นลายเหมือนเรือสุวรรณหงส์นะคะคุณลูกค้าเรือสุวรรณหงส์เรือไทยสวยๆคุณลูกค้านี่ค่ะ สีม่วงเลื่อมระยิบระยับ ตัดด้วยไหมสีทองนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับเอว36 หญิงมีแค่ผืนเดียวค่ะคุณลูกค้า หญิงขายในราคาที่ 1,690 บาท ราคาหญิงรวมส่งเคอรี่ให้เรียบร้อยนะคะ 1,690 บาท คุณลูกค้ารีบโทรมาซื้อกับหญิงได้ที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 นะคะคุณลูกค้า add ID ไลน์หญิงมาได้นะคะผ้าถุงพร้อมใส่นะคะคุณลูกค้ามีซับในให้อัดผ้ากาวให้เรียบร้อย โทรมาได้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้ากับผ้าถุงสวยๆนะคะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ